มะเขือเทศ ทุกท่านคงจะรู้จักมะเขือเทศเป็นอย่างดี เพราะเป็นผลไม้ที่ใช้ในการประกอบอาหาร และอุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ต่างๆ มากมาย และยังเป็นแหล่งอาหารที่ดีมีสรรพคุณ ต้านอนุมูลอิสระ และช่วยในการป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์ในร่างกาย ช่วยในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง และยังพบว่ามีสารไลโคฟิน ช่วยลดโอกาสความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งในต่อมลูกหมากได้ มากถึง20%สารไลโคฟินพบมากในมะเขือเทศแดงสด แตงโม และฝรั่งขี้นก ที่มีเนื้อสีชมพูอมแดง การกินมะเขือเทศเป็นประจำ จะช่วยลดการเกิดอนุมูลอิสระได้มาก ช่วยชะลอความแก่ชรา และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บอย่างเช่น มะเร็ง หรือโรคหัวใจได้มาก